เดี๋ยวเราตักปลาออกได้เลยค่ะ รอชิมนะคะทุกคน รอชิมไปพร้อมกัน เรามีพริกไทยดำเป็นเม็ดด้วยค่ะ เอ๊ย ไม่ใช่พริกไทยดำสิ พริกไทยสด ขออนุญาตใส่พริกไทยสดลงไปด้วยนะคะทุกคน เพิ่มความเผ็ดและความหอม แต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ พอเริ่มได้สีแบบนี้จะทำให้น้ำซอสสวยเลยค่ะทุกคน เราก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ที่เราผสมน้ำเอาไว้นะคะ เติมนมนิดหน่อยค่ะ เป็นนมจืดนะคะ ถ้าใครมีนมคาร์เนชั่นก็ใช้นมคาร์เนชั่น ใครไม่มีคาร์เนชั่นก็ใช้เป็นนมจืดได้เลยนะคะ วิธีการทำซอสเกรวี่ ซอสสเต็กค่ะ จริงๆแล้วตำนานของเกรวี่ที่เขาเรียกว่าซอสเกรวี่นี่นะคะ เขาจะได้มาจากเขาเรียกว่าน้ำสต๊อกจากกระดูกสัตว์ค่ะ ก็คือ เอ่อ ถ้าเป็นบ้านเราเมืองไทยเราก็จะเรียกว่าซุป ซุปกระดูกหมู หรือซุปเนื้อนั่นเองนะคะ เขาจะเอามาเคี่ยวจนมันเป็นน้ำซอสที่เข้มข้นค่ะ แต่ทางลัดก็คือเมืองนอกก็จะมีขายแบบซอสที่เป็นน้ำสต๊อกสำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะ เพิ่มสีแล้วก็รสชาติคล้ายๆซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำบ้านเราอะค่ะทุกคน เติมลงไปหน่อยจะทำให้สีสวยแบบนี้ค่ะ ในกรณีที่ซอสมันไม่ได้สีธรรมชาติที่สวยๆ เราก็ใช้ซอสแบบนี้ใส่ลงไปนะคะ มันก็จะได้สีน้ำตาลแบบเป็นซอสเกรวี่เห็ดมันปู เอ๊ย ไม่ใช่สิ เห็ดแตรดำค่ะทุกคน สีแบบนี้เลย ตอนนี้ก็เคี่ยวน้ำสเต็กไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปราดใส่สเต็กปลา จานสเต็กปลาของเรานะคะ แล้วก็มาดูหน้าแม่ครัวของวันนี้กันบ้างนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสตามที่เราชอบได้เลยค่ะ มันก็จะออกมาแบบนวลๆเค็มๆนิดนึงอะทุกคน เราก็กินจริงค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อเที่ยงที่สวีเดนนะคะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนกับประเทศไทย เวลาของประเทศสวีเดนจะเดินตามหลังเวลาในประเทศไทยอยู่ประมาณ เอ่อ อยู่ หก ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ ห้าโมงสี่สิบห้า ห้าโมงเย็นสี่สิบห้านาทีที่ประเทศไทย ก็จะเป็น สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีที่ประเทศสวีเดนค่ะ เป็นมื้อเที่ยงของเราค่ะ ชิมก่อน ส่วนใหญ่แล้วก็จะขาดเค็มอะทุกคน คนไทย ติด ติดความจัดจ้าน แต่เวลาที่ฝรั่งเขา เวลาเราไปกินอาหารในร้านค้าของฝรั่งนะคะทุกคน ในร้านอาหารของฝรั่ง เขาก็จะวางเกลือวางพริกไทยให้เราเติมเองค่ะ ส่วนซอสของเขาที่เขาทำมาเนี่ย มันจะเป็นกลางๆ ค่อนข้างไปทางจืดค่ะทุกคน เวลาเรากินเราจะรู้สึกว่ามันจืด แล้วเวลาฝรั่งเขามากินที่ครัวคนไทยนะคะ เขาจะรู้สึกว่า อืม ซอสฝรั่งทำไมรสชาติมันเข้มข้นอร่อยอะ คือเราเติมเค็มลงไปเลยทุกคน เราคือเติม เราชิมแล้วเราจะไม่รู้สึกถึงความ ความจืดคือความไม่อร่อยนะคะ เราก็จะเติมเค็มลงไป แล้วเวลาฝรั่งมากินข้าวบ้านเรา เขาก็จะถามเราว่า "เธอทำยังไงอะ ทำไมมันอร่อย?" ก็บอกเขาลงไปเลยค่ะว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันแค่เตือ เติมเกลือเยอะลงไปจากร้านอาหารทั่วไปเท่านั้นเอง ส่วนตามร้านอาหารใคร ย ที่อยากกินเค็ม หรือว่าอยากกินเผ็ด เขาจะเพิ่มพริกไทยและเกลือด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารของเขาคือจืดเป็นปกติค่ะ ส่วนตอนนี้เราได้แล้วนะคะ ซอสสเต็กได้ที่แล้ว เรามาทานอาหารกันค่ะทุกคน เป็นข้าวเที่ยงของวันนี้นะคะ สเต็กปลาแซลมอน ซอส